ครับสวัสดีนะครับ พี่ๆนาๆนะครับ ลูกค้าทุกทุกท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ อิสรภาพ คนทำมาหากินนะครับชื่อช่อง YouTube นะครับ ฝากพี่ๆนาๆกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้จะมารีวิว รีวิวผายิงหนูครับตัวนี้เป็นผายิงหนูสำหรับกองข้าวนะครับผายิงหนูกองข้าวเพราะว่า ตัวนี้รางยาวเลยนะครับจัดให้พี่แกยาวอยู่ร้อยสามห้าตัวนี้ เป็นเป็นไม้ประดู่นะครับเป็นประดู่แดงนะครับ เป็นเป็นท้ายประดู่แดงรางประดู่แดง ปิดท้ายเป็นไม้ สาทรตัวนี้เป็นสาทรปิดท้ายแล้วก็ด้านล่าง เป็นไกสแตนเลสนะครับเป็นไกสแตนเลสยึดบนมี safe นะครับ ใส่ลูกนะครับ ใส่ลูกปึ๊บ safe นะครับเป็น safe นก safe ปึ๊บนะครับกด ไม่ลั่นนะครับกด safe ยิงนะครับ มาดูฝั่งนี้ครับ เป็นทรงมือสอดนะครับเป็นทรงมือสอด นะครับผมเป็นทรงมือสอด ชัดปะวะ เป็นทรงมือสอดนะครับพี่แกสั่งมานะครับนี่ นะครับ ตัวนี้ช่วงชักนะครับตัวนี้ช่วงชักน่าจะอยู่ที่แปดสิบห้านะครับ ช่วงชักนะแต่ตัวนี้เป็นยางแค่ผมเอามาใช้ลองยิงเฉยๆนะครับมัน สั้นเพราะว่าผมเป็นเป็นยางยิงปลาผมสิบสี่รูเล็กเลยนะแต่ผมแถมไปผมไม่ไม่เอาแข็งหรอกนะ ลูกตัวนี้ยาวหกสิบนะครับ ลูกนี้ครับยาวหกสิบเซน เดี๋ยว ให้ดูครับ ผมที่ผมแถมไปให้ให้ในกล้องวะ เนี่ยครับเป็นหัวพอกทองเหลืองนะครับนี่เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับเป็นลูกยิงหนูนะครับลูกยิงหนูเป็นหัวพอกทองเหลืองครับ จะยาว ลูกดอกจะยาวๆหน่อยเพราะว่านะครับ เพราะว่าเวลาเรายิงไปถ้าเป็นดินอ่อนๆมันจะ มันจะมุดดินหายนะครับ วัดให้ อ๋อไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกหกสิบลูกยาวห้าสิบห้าครับโทษทีครับนี่ห้าสิบห้านะครับ ลูกยาวห้าสิบห้า ราง รางร้อยสามห้า รางร้อยสามห้านะครับหัวท้ายจะอยู่ที่ รางยาวร้อยสามห้า หัวท้ายจะอยู่ที่ร้อยหกสิบสองเซนนะครับร้อยหกสิบสองเซน ถ้า ถ้าลูกค้านะครับถ้าพี่ๆนั้นเอาไปนะครับ สมมุติ ถ้าพี่ๆนะนะมันมันยาวเกินก็ตัดปลายทิ้งได้เลยนะตัดปลายทิ้งได้เลย นะ อยากได้เท่าไหร่ก็ผายิงหนูไม่มีผลนะครับเพราะว่าผายิงหนูลูกปล่อยอยู่แล้วนะครับ จะปลายสั้นปลายยาวไม่เกี่ยวกันนะครับ นะครับถึงยางจะข้ามปลายก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่ามันเป็นลูกปล่อยนะครับ ผายิงหนูจะเป็นลูกปล่อย ยิงลูกปล่อยเลยนะ ตัวนี้มัน ห้าสิบห้านะครับถ้าจะให้ดีก็ให้ยาวๆกว่านี้นิดนึงลูกดอกนะครับแต่ผมมีแค่ดอกห้าสิบห้านะครับ ถ้าจะให้ดีหน่อยก็ยาวประมาณหกห้านะครับประมาณนี้นะครับมันจะได้เวลาเรายิงเข้าพุ่มไม้นะครับ พุ่มไม้ เวลาเรากองข้าวมันในที่รกๆมันจะได้มันจะได้เห็นนะครับมันยาวๆหน่อยเวลาโดนดินอ่อนๆนะครับ ครับ ตัวนี้ลูก สี่จุดสอง นะครับลูก สี่จุดสอง ผมเซาะร่องห้านะครับ ลูก สี่จุดสอง นะครับสเปคก็ประมาณนี้นะครับ มือสอดนะครับมือสอดยิงหนูนะครับ ผายิงหนูนะครับ ตัวนี้ ถ้าอยากยิงปลาก็ติดปีกติด เซาะร่องติดปีกติด ขาจับท่อเพิ่มก็ยิงปลาได้นะครับหมดฤดูการล่าหนูก็เอาไปยิงปลาได้นะครับเพราะว่ารางผมทำไปให้ยาวยาวเอยยาวร้อยสามสิบห้าเลยนะครับถ้ายิงปลาก็ เอามาช่วงชักก็ประมาณนี้ช่วงชักแปดสิบพอนะครับอันนี้เพราะว่า ตัวนี้มันจะหย่อนลงมาแบบนี้นะครับมันจะหย่อนลงมาแบบนี้ผมก็เลยเอายาวหน่อย นะครับ ระยะนะครับระยะยิงหนูกองข้าวก็อย่าง ปกตินะครับอย่างปกติที่พี่ๆนะนะเคยเคยยิงนะครับก็คือ ระยะ ห้าหก เมตรนะครับกองข้าวตอนกลางคืนเนาะมันก็เต็มที่หก ถ้าหกเมตรนี่ก็ถือว่าไกลผมพอสมควรอยู่นะครับเพราะว่ายิงหนูกองข้าวนะครับ เราตอนกลางคืนเรายิงไม่ค่อยไกลหรอกนะครับ ยิงยิงหนูกองข้าวนะครับเหมาะเลยนะครับพี่นะผมมามาเทสให้ดูครับ มาเทสให้ดูครับเดี๋ยวหาขวดก่อน ครับ พามาชมครับพี่ๆนะฮะ ผมก็ไม่รู้นะว่าการยิงครั้งแรกมันจะเป็นยังไงนะสำหรับผายิงหนูผมก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ยิงมานานนะครับจุดที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ จุดจากจุดที่ผมยืนไปกระป๋องนู่นประมาณห้าเมตรหกเมตรนะครับ ระยะประมาณหกเมตร ครับ ขึ้นยางครับ นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยครับ นะครับแล้วยิงหนูกองข้าว โอ้ ข้าม หาลูกหายเลย โอ้ยาง ยางที่ผมใส่มันแข็งจัด <laughs> รู้แล้ววิถีมันไปนะครับ ยางมันแข็งยางใช้ลองนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ เพราะว่ายางมันอยู่บ้านนะครับมันเป็นยางยิงปลานะครับตัวนี้มันเลยแข็งนะครับ นะครับเดี๋ยวมาลองครับลองใหม่ นี่ครับ ไม่เหลือนะครับลูกดอกทะลุออกไปเลยนะครับลูกดอกทะลุขวดไปเลย เนี่ยครับมันเข้านะครับ นะครับ รอยมันเข้านะครับครับมันทะลุขวดออกไปเลยนะครับ นะครับ มัน มันต้องเอายางของมันจริงๆมาลองเพราะว่านี้แค่ลองระบบกลไกเฉยๆนะครับ แค่ว่าลองระบบกลไกแต่ยาง ยางของมันจริงๆมันจะไม่แข็งขนาดนี้นะครับ นะครับ เพราะว่านี่นี่นี่เป็นยางไม่ใช่ยางธรรมดานะครับนี่ เอ้ย เป็นยางสิบสี่รูเล็กนะครับไม่เป็นยางยิงปลาสิบสี่รูเล็กนะครับรูในสามมิลนะครับแข็งโคตรนะครับ ที่ผมเอามาลองก็คือมันไม่มี กลิ่นเหม็นไหม้แล้ว นะ มันไม่มีไอ้มันไม่มียางมาเทสระบบให้ลูกค้านะครับก็เลยเอาสิบสี่รูเล็กมาลองนะครับเพราะว่ามันจะแข็งนะครับมันจะแรงนะครับ แบบนี้แต่ถ้าเป็นยางยิงหนูมันก็จะปกติเป็นสิบสี่รูหกธรรมดาแต่ผมจะจัดจะจะตัดมันยาวๆหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เทสโอเคครับ นะครับ ลูกค้าก็ต้องซ้อมยิงบ่อยๆนะครับซ้อมยิงบ่อยๆจะได้รู้วิธีกระสุนมันไปนะครับ ว่ามันขึ้นสูงลงต่ำนะครับประมาณไหนก็ แล้วแต่คนเล็งผมเล็งหางลูกดอกกับปลายกระบอกปืนนะครับวิธีผมเล็งนะครับ นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดรับคิวงานนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรับคิวงาน จะเปิดรับอีกทีก็เดือนมกราคมนะครับมกราคมปีหน้านะครับผม เพราะว่าตอนนี้ขอเคลียร์คิวงานก่อนนะครับเดี๋ยวชุด ชุดเดือนตุลาเนี่ยนะครับชุดเดือนตุลาเนี่ย กำลังนะครับใจเย็นๆนะครับต้องรอ รอสีแห้งนะครับรอกำลังไล่พ่นอยู่รอสีแห้งแล้วก็รอเดี๋ยวรอประกอบก่อนนะครับใจเย็นๆครับ น่าจะไม่ไม่เกินวันที่เคยนัดลูกค้าไม่เกินวันที่สิบก็อาจจะมีเลื่อนๆไปมั่งนะครับมันเป็นวันที่สิบห้าประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันติดขัดหลายอย่างนะครับเดี๋ยวให้ดูครับนู่น นะครับ ที่ท้ายเปล่าที่จะส่งก็มีนะครับนี่นะครับ บางที แล้วก็ที่กำลังลงสีก็มียังไม่ลงสีก็มีนะครับมัน ใจเย็นๆนะครับมันคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ บางทีอยากประกอบให้ลูกค้าด้วยครับแบบแบบอย่างนี้นะครับ แบบอย่างนี้ก็คือทำไมไม่รอส่งพร้อมกันทีเดียวคือหนึ่งนะครับตัวนี้มันไม่ได้มี ไม่ได้มีปีกนะครับไม่ได้มีปีกไม่มีกระบอกสายไม่มีขาจับท่ออะไรก็คือแค่ ใส่ไกท้ายกระรางปุ๊บแล้วก็ นะครับใส่ยางให้ลูกค้าก็ส่งไปได้เลยเพราะว่าถ้ารอจัดส่งพร้อมกันมันก็ จะนานไปเฉยๆนะครับในเมื่อมันเสร็จแล้วสำหรับผายิงหนูนะครับ มันนะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูยกยิงครับ แล้วก็มีชุดยกยิงนี่ที่จะส่งนะ นะยกยิง เป็นประดู่นะไม้ประดู่นะ รางร้อยยี่สิบสี่ครับตัวนี้แต่พี่แกสั่งร้อยยี่สิบแต่ผมแถมให้สี่เซนร้อยยี่สิบสี่ ตัวนี้ครับจะมีรอยตะปูอยู่นิดๆหน่อยๆเป็นไม้เก่านะครับ จริงๆไปหาซื้อมันก็อยากได้แบบเนียนๆเลยแต่มันไม่มีเนาะเนียนๆหายากไม้เก่า ครับแกสั่งแค่ท้ายกระรางนะครับ ท้ายกระรางชุดนี้พันหกนะครับรวมค่าจัดส่งนะครับ พันหกร้อยบาท รวมค่าจัดส่งนะครับนี่ครับ แล้วก็เป็น ท้ายเปล่า ท้ายเปล่าแกก็สั่งมานานแล้วครับ นะครับ ท้ายเปล่าแล้วก็เป็นกำเอยเป็นมือสอดเอยหัว กำคอ <laughs> เออเลยผมเนี่ย กำคอนะครับของ นะครับนี่ประดู่แดงครับ กำคอนะครับโก่งเลดโก่งไกเลดนะครับ เสาะร่องให้เรียบร้อยนะครับราคา ราคาเฉพาะท้ายเปล่านะครับราคาเฉพาะท้ายเปล่าก็คือขัดลงสีเสาะร่องอะไรเรียบร้อยขัด นะครับราคาท้ายละหนึ่งพันนะครับโก่งไกลหนึ่งร้อยนะครับตัวนี้เป็นพันหนึ่งร้อยครับ นะครับ มันมันเท่นะครับ มันเท่นะครับบอกเลยมันเท่ กินไม่ได้แต่มันเท่ <laughs> นะครับ นี่มันเท่อยู่นะครับ มันเป็นไม้เก่ามันจะมีหลุมเสี้ยนเยอะนะครับไม่เหมือนไม้ใหม่นะไม้เก่าจะเป็นหลุมเสี้ยนจะเยอะนะครับลงให้สามรอบนู้นนะครับเนี่ยจะได้เท่านี้ แล้วก็เป็นท้ายมือสอดของพี่สมภพหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ มือสอดนะครับ ท้ายมือสอด ตัวนี้ราคาพันห้านะครับ ตัวนี้ ราคาพันห้าก็คือขัดลงสีเซาะร่องแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปก็ประกบใส่กับท้ายกระรางนะครับ ยึดน็อตนะครับ เจาะยึดน็อต เป็นประดู่แดงเหมือนกันครับนี่เท่นะครับ นะกินไม่ได้มันแต่มันเท่นะครับ เท่นะครับ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว จะจัดส่งให้พรุ่งนี้เช้านะ ตัวที่ค้างก็ใจเย็นๆครับ นะครับ ผมก็ ไหนจะมาประกอบนี่นู่นนี่นั่นหลายอย่างคนทำอยากอยากจะทำนู่นทำนี่นะแต่อยากทำหลายอย่างก็ นะบางทีก็ปวดหัวนะครับผม นะครับ อยากจะทำนู่นมั่งนี่มั่ง บางทีทำไอ้นู่นยังไม่เสร็จนะครับ มาทำไอ้นี่แล้ว นะครับ มันก็เร่งอยู่นะครับ ผมไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเร่งให้ลูกค้าอยู่ครับใจเย็นๆนะครับพี่ๆนะนะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามนะครับ ที่รับชมนะครับ ทุกทุกท่านนะครับ ครับผม สวัสดีครับ